ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Black Cat Diary ด้วยนะครับ
Black Cat Diary ในค่ำคืนนี้ ขอหยิบยกเรื่องประสบการณ์น่าขนลุก ภายในชื่อเรื่อง เด็กชายหุ่นไม้ เรียบเรียงเนื้อเรื่องโดย ชายขี้เล่าสตอรี่ ไม้เอกเด็กชายอายุสิบสองปี อาศัยอยู่กับพ่อและแม่โดยที่ครอบครัวของเขา ทำอาชีพเป็นช่างไม้ รับออกแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้ต่อเติมงานไม้ทุกประเภท เขาเป็นเด็กที่มีความผิดปกติ ทางความคิดหรือจัดอยู่ในกลุ่มของเด็กพิเศษแต่ในทางกลับกันเขามีความพิเศษมากกว่าเด็กรุ่นเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด อย่างเช่นการวาดพิมพ์เขียว เพื่อใช้เป็นต้นแบบสำหรับสร้างวัตถุขนาดเล็กที่ทำจากไม้ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เก้าอี้และของใช้อื่นๆ ผลงานของเขา โด่งดังมากในระดับจังหวัด จนถูกมองว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ ด้านการออกแบบอย่างแท้จริง เพราะผลงานทุกชิ้นที่ทำออกมา นำไปใช้งานได้เป็นอย่างดี เป็นที่โด่งดังในกลุ่มของช่างไม้และนักออกแบบ สำหรับที่โรงเรียนไม้เอก มีชีวิตที่ตรงกันข้าม เขาถูกกลั่นแกล้งตลอดเวลา เพราะความที่เป็นเด็กพิเศษเลยทำให้มักจะถูกเด็กคนอื่นที่เกเร คอยเอาเปรียบและล้อเลียนอยู่หลายครั้ง ไม้เอกไม่เคยถือโทษโกรธคนพวกนั้นเลยเขาตั้งใจ เรียนเพียงอย่างเดียวไม่สนใจคุยกับใคร ชีวิตที่โรงเรียนในแต่ละวันจึงผ่านไป อย่างเงียบเงียบ และความที่ไม่ค่อยมีเพื่อนบางทีก็รู้สึกเหงา และอยากมีเพื่อนคุย แต่เพื่อนๆหลายคนเอาแต่ล้อเลียนความบกพร่องของตัวเขา เลยมองคนพวกนั้นว่า ไม่เหมาะที่จะเป็นเพื่อน เขาอยากได้เพื่อนที่แสนดี เพื่อนที่เข้าใจ เพื่อนของฉัน ฉันสร้างขึ้นมาเองก็ได้ ไม้เอก ได้ลงมือวาดภาพร่างแบบหุ่นไม้ ออกมาหนึ่งตัว และใช้เวลาช่วงเย็นทุกวันหลังเลิกเรียนนำแบบพวกนั้นมาให้พ่อของเขาดูเพื่อช่วยกันผลิตชิ้นส่วนไม้ทำข้อต่อหุ่นทีละชิ้นจนเสร็จสมบูรณ์และเมื่อได้ร่างกายของหุ่นตัวน้อยเขาได้ขอให้แม่ช่วยตัดเสื้อผ้าชุดนักเรียนผู้ชายขนาดเล็กสำหรับใช้เป็นเครื่องแต่งกายให้หุ่นตัวนั้น ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี เขาได้หุ่นไม้หนึ่งตัวที่มีหน้าตาเหมือนเด็กผู้ชายมีรูปร่างเท่ากับเด็กเล็กๆ เอกนำหุ่นไม้ มาเก็บไว้ที่ห้องนอนพูดคุยเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังเอาใจใส่และคอยดูแลหุ่นไม้ตัวนั้นเป็นอย่างดี ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งของเขา ชีวิตของเอกดูมีความสุขมากขึ้นเมื่อมีหุ่นไม้เป็นส่วนหนึ่งเข้ามาในชีวิต และก็เหมือนเรื่องราวจะจบลงแบบนั้น จนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้น วันนี้ไม้เอกถูกเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งจนเกิดแผลช้ำตามตัวตอนกลับบ้านเขารีบเข้าห้องเพราะไม่อยากให้พ่อแม่เห็นรอยแผล ในคืนนั้นไม้เอกร้องไห้ตลอดเวลา มันหนักเกินไปคงทนต่อไปไม่ไหว เขาพูดให้หุ่นไม้ฟัง
ไม่อยากเกิดมาเป็นแบบนี้เลย ทำไมต้องถูกแกล้ง ทำไมทุกคนไม่เข้าใจ อยากหายไปตลอดกาล
ไม้เอกนำผ้ามาผูกเป็นปมแน่นๆแล้วปีนเอาผ้าไปแขวนที่ช่องใต้เพดานผ้าถูกสวมรัดเข้ากับคอของเขาก่อนที่จะกระโดดทิ้งตัวลงมาอย่างแรง
ลาก่อน ขอโทษครับพ่อแม่
ในตอนนั้น พ่อและแม่ ผลัดกันมาเรียกไม้เอกที่หน้าห้องแต่ไม่มีการตอบรับใดๆ ทั้งพ่อและแม่ เลยตัดสินใจ นำกุญแจมาไขประตูห้อง เมื่อเปิดเข้าไป ก็ได้พบว่า ไม้เอกเสียชีวิตอยู่ในห้อง ในสภาพถูกห้อยผูกคอตายมีลิ้นจุกปาก ใบหน้า หันจ้องมองไปที่หุ่นไม้ ตลอดเวลา พ่อของเขา พยายามไปช่วยเอาตัวลูกชายลงมา แต่ไม่ทันแล้ว ไม้เอกได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ทางครอบครัวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะไม้เอกไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยได้แต่สรุปกันเองว่า อาจจะเครียดเรื่องที่โรงเรียน ศพของเขาถูกนำไปทำพิธีกรรมทางศาสนา ไม่นานนักทั้งโรงเรียนได้รู้ข่าวไม้เอกเสียชีวิตทั้งครูและเพื่อนๆในห้องต่างพากันตกใจ กับข่าวนี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะตู่ดูจะตกใจมากที่สุด เขาเป็นหัวโจกที่ชอบหาเรื่องแกล้งไม้เอกตลอดเวลา รวมถึงเรื่องที่ทำร้ายร่างกายก็เป็นฝีมือของเขาเองเช่นกันตู่กลับบ้านด้วยความรู้สึกที่ยังช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าไม้เอกจะฆ่าตัวตายแบบนั้น เพราะเขามองว่าแค่แกล้งสนุกธรรมดา มีต่อยตีบ้างแบบเด็กผู้ชายแต่ไม่น่าถึงกับฆ่าตัวตาย ในคืนนี้ตู่อยู่บ้านคนเดียวเพราะพ่อแม่ไปทำธุระกว่าจะกลับก็คงดึกมากเมื่อกินข้าวและอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเขาจึงรีบเข้าห้องนอนตั้งแต่หัวค่ำ และกำลังจะหลับอยู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนเดินอยู่ข้างล่างของบ้านตู่ที่ได้ยินก็เข้าใจว่าสงสัยพ่อแม่จะกลับมาแล้วเลยเดินลงไปดูข้างล่างแต่ยังไม่ทันจะลงไปถึงข้างล่างดี เขาชะโงกหัวดูจากที่ขั้นบันได มองที่กลางบ้านข้างล่างและเห็นบางอย่างเดินวนไปมา มันตัวเล็กเหมือนเด็กมีเสียงเดินดังๆแก๊บแก๊บเจ้าสิ่งนั้น รับรู้ว่าตู่มองเห็นมันค่อยๆหันมามองเขากลับแบบช้าๆเพื่อให้เห็นใบหน้าที่มีผิวหนังเป็นไม้ มีลูกตากอกไปมา มีเลือดไหลอยู่รอบตัว เจ้าสิ่งนั้นเดินมาหาตู่พร้อมขยับปาก กระทบกันดังๆกอกกอกกอก แกกแกกแกกมันเดินมาหาตู่ที่บันไดไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่เขากลัวมากๆเลยรีบวิ่งหนี ขึ้นไปบนห้องอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงห้องเขาปิดประตู แล้วล็อกห้องทันที ก่อนที่จะนอนเขาเอาผ้าห่มคลุมโปงด้วยความกลัวเสียงเดินขึ้นบันได ทีละขั้นจากเท้าเล็กๆที่ทำมาจากไม้ ดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเดินขึ้นมาเรื่อยๆจนมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องของเขาเจ้าสิ่งนั้นส่งเสียงเรียก
ตู ตู แกล้งเราทำไม ทำร้ายเราทำไม เราเกลียดนาย เราจะทำร้ายนาย เราจะแกล้งนายบ้าง เราจะทำให้นายหายไป
เจ้าสิ่งนั้น พยายามจะเข้ามาในห้องเสียงลูกบิดประตู ถูกบิดดังไปมาอยู่หลายครั้งตู่ได้แต่คลุมโปงอยู่ในผ้าห่ม ไม่กล้าลุกออกไปไหน เขารอจนกระทั่งเสียงขยับลูกบิดประตูเงียบลง
เฮ้ย มันคงไปแล้วมั้ง
ตู่ ยกผ้าคลุมออกแล้วเดินย่องไปที่ประตู ลองเอาหูแนบฟัง อยู่ๆก็มีเสียงพูดจากรอบๆห้อง
ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่เราอยู่ข้างใน นาย นายต้องหายไป เราจะทำลาย ทำลาย ทำลาย ทำลายให้หมด
เสียงนั้นทำให้ตู่เกิดอาการกลัวมากจนปัสสาวะราดกางเกงเขาวิ่งขึ้นมาบนเตียงมองไปรอบๆว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงขยับปากดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก มันดังมาจากบนเพดานห้อง เมื่อหันไปมองจึงได้พบว่า สิ่งนั้นเป็นร่างของหุ่นไม้ที่สวมใส่ชุดนักเรียน มันกำลังคลานอยู่บนเพดานหุ่นไม้ตัวนั้นมันคลานมาที่ด้านบนของเตียงที่เขานอน แล้วก็ทิ้งตัวลงมา อยู่เบื้องหน้าตู่ ตู่ตกใจมากและใช้เท้าถีบยันไปที่หุ่นไม้อย่างแรงจนมันกระเด็นตกเตียงลงไปกองนิ่งที่พื้นข้างล่างโดยที่ส่วนหัวกระเด็นหลุดออกจากตัวของมัน แต่ว่ามันยังลุกขึ้นยืนได้และเดินไปหยิบหัวที่หลุดต่อเข้ากับข้อต่อลำตัวเหมือนเดิมแล้วพูดว่า
ขนาดเราตายแล้ว นายก็ยังทำร้ายเราเหมือนเดิมนะตู่
หุ่นไม้ตัวนั้นแสดงออกทางสีหน้าที่เป็นไม้ว่ากำลังโกรธมันวิ่งมาที่เตียงแล้วกระโดดตะครุบตัวของตู่เอาไว้แขนทั้งสองถูกจับด้วยมือที่ทำมาจากไม้ มันแข็งมากจนไม่สามารถดิ้นให้หลุดออกได้
ไม้เอกเหรอ เออ เราขอโทษ เรา เราเจ็บแขนอะ เรากลัว กลัวแล้ว ปล่อยเราเถอะ
ตู่รับรู้ได้ทันทีว่าหุ่นไม้ตัวนี้ต้องใช่ ไม้เอกแน่ๆไม่ผิดแน่
เจ็บแขนเหรอ <laughs> ตอนนายทำร้ายเรา เราเจ็บมากกว่านี้อีก
หุ่นไม้ จับแขนข้างขวาของตู่ขยับมาที่ปากดึงเข้ามาใกล้ๆมันกัดไปที่นิ้วชี้ของเขาจนขาดปากที่ทำมาจากไม้กำลังเคี้ยวนิ้วของตู่จนละเอียดกลายเป็นเนื้อชิ้นเล็กๆอยู่ในปาก ยังไม่พอ มันกัดอีกครั้งไปที่นิ้วกลางแล้วก็ชากให้ขาดอย่างแรงตู่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเลือดไหลเต็มแขนของเขา ในตอนนี้หุ่นไม้เคี้ยวนิ้วกลางของเขา เสียงปากกระทบดังก๊อกก๊อกก๊อกตลอดเวลาแต่ยังไม่ทันที่หุ่นไม้ตัวนั้นจะได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ มันได้พูดว่า
เราเปลี่ยนใจแล้ว เราให้อยู่ต่อดีกว่า อยู่แบบนี้ไป ตลอดชีวิต
ตู่ ยังคง ร้องครวญคราง ด้วยความเจ็บปวดจนหมดแรงแล้วเผลอสลบไป อย่างไม่รู้ตัวก่อนที่จะมารู้สึกตัวตื่นอีกทีที่โรงพยาบาล โดยที่หมดสติไปถึงสองวันเต็มเขาเห็นว่ามีพ่อและแม่มาเฝ้าอยู่ใกล้ๆ ทางครอบครัวเมื่อเห็นว่าตู่ได้สติจึงเข้ามาพูดคุย เกิดอะไรขึ้น แล้วนิ้วไปโดนอะไรมา ทำไมถึงขาดแบบนี้ ตู่ไม่ได้พูดอะไร เขายังรู้สึกกลัว ถามอะไรก็ไม่ยอมตอบ ใช้เวลารักษาทำแผล และพักฟื้นอยู่หลายวัน ตู่จึงกลับบ้านได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่เล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟัง เพราะกลัวว่า เจ้าหุ่นไม้ตัวนั้นจะกลับมาอีก เลยโกหกพ่อแม่ไปว่าลงไปปอกผลไม้กินตอนกลางคืน แต่พลาดล้มแล้วมีดไปโดนนิ้ว หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไป ตู่ได้เลิกทำนิสัยแกล้งคนอื่น เขากลับมาตั้งใจเรียน และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาไปที่วัดกับพ่อแม่ เพื่อไปทำบุญเสริมความเป็นสิริมงคล ตู่ได้เห็นว่าภายในวัดแห่งนี้มีโต๊ะขนาดใหญ่ที่วางพวกเครื่องปั้นดินเผา และของเก่าของโบราณหลายอย่าง รวมไปถึงมีหุ่นไม้ตัวหนึ่งถูกวางไว้บนโต๊ะนั้นด้วย เขาตกใจมาก เพราะหุ่นไม้ตัวนั้น มันช่างคล้ายกับที่เคยเจอในคืนนั้นเลย เขาจึงไปถามชายหนุ่มเด็กวัดแถวนั้นว่า
เออ หุ่นไม้ตัวนี้มาจากไหน
เด็กวัดคนนั้น ตอบว่า หุ่นไม้ตัวนี้มีผัวเมียคู่หนึ่งเอามาบริจาคให้กับทางวัด เป็นของดูต่างหน้าของลูกชายที่เสียไป เห็นว่าถ้าเก็บไว้ที่บ้านก็มีแต่จะทำให้คิดถึงลูกชายตลอดเวลา เลยขอเอามาบริจาคที่นี่นั่นแหละ เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ตู่ก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที เขายกมือไหว้หุ่นตัวนั้น แล้วพูดเบาๆว่า
ไม้เอก เรา เราขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำ เรา เราจะไม่แกล้งใครอีกแล้ว เราสัญญา
แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี ตู่กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ส่วนหุ่นไม้ตัวนั้นมาทราบข่าวทีหลังว่า มีอาจารย์ผู้ขึ้นชื่อเรื่องวิชาอาคมท่านหนึ่ง ได้ขอทางวัดนำตัวหุ่นไม้ตัวนี้กลับไปที่สำนักของตน เพราะรู้สึกว่าถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูก และนี่ก็คือ เรื่องราวทั้งหมด